ค่ะ สิบ ผลไม้นะคะที่กินแล้วอ้วนนะคะ บางคนค่ะเลือกรับประทานน้ำผลไม้คั้นเองนะคะ เพราะว่าคิดว่าดีต่อสุขภาพแล้วก็ไม่ทำให้อ้วนเนาะ เพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำตาล แต่แท้จริงแล้วเนี่ยผลไม้เนี่ยมีน้ำตาลธรรมชาติจำนวนมากเลยนะคะ ซึ่งถ้าดื่มแล้วไม่ออกกำลังกายไม่ได้เผาผลาญทิ้งไป ก็อาจทำให้อ้วนมากกว่าการดื่มนมจืดไขมันเนยซะอีกค่ะ สำหรับผลไม้ที่ขึ้นชื่อว่ามีน้ำตาลปริมาณมากนะคะ ก็สังเกตไม่ยากค่ะ พวกสีเหลืองๆ รสหวานจัดๆนะคะ ขอให้ห่างตัวไว้เลยจะดีที่สุดค่ะ หากคุณอยากมีหุ่นสุดเสียอยู่นะคะ มาพบกับ สิบ ผลไม้ที่ทานแล้วอ้วนค่ะ อันดับหนึ่งก็คือทุเรียนค่ะ อันดับสองคือกล้วยไข่ค่ะ อันดับที่สามคือกล้วยน้ำว้านะคะ อันดับที่สี่คือกล้วยหอมค่ะ อันดับที่ห้าคือขนุนค่ะ อันดับที่หกคือมะม่วงสุกค่ะ อันดับที่เจ็ดเป็นเงาะค่ะ อันดับที่แปดก็คือลำไยค่ะ อันดับที่เก้าคือลองกองค่ะ ส่วนอันดับสุดท้ายนะคะ อันดับที่สิบค่ะ ก็คือลางสาดค่ะ